When I feel stressed, I can't think clearly. When I feel stressed ก็คือเมื่อฉันรู้สึกเครียดนะคะ I can't think clearly คิดอะไรไม่ออกเลยอะค่ะ I also can't sleep at night. กลางคืนก็นอนไม่หลับด้วย Also แปลว่าด้วยนะคะ Can't sleep at night กลางคืนนอนไม่ได้เลย Oh, I can share with you some way to relieve stress. I can share with you ก็คือฉันเนี่ยสามารถแบ่งปันให้เธอได้นะ Some ways ก็คือวิธีการที่จะ relieve stress ผ่อนคลายความเครียดค่ะ Relieve มันแปลว่าบรรเทา พอไปพูดกับ stress ก็คือเออ คลายเครียดนั่นเองค่ะ You need to exercise. I'll go with you. We going for a run. You need to exercise. คุณต้องไปออกกำลังกาย I'll go with you. เดี๋ยวผมจะไปกับคุณ ฉันจะไปกับคุณ We going for a run. Go for a run ก็คือไปวิ่งค่ะ I don't have time for that. I don't have time ฉันไม่มีเวลา for that. That ตรงนี้ก็พูดถึงการออกกำลังกายค่ะ อ่ะนางก็บอกว่านางไม่มีเวลาจะไปออกกำลังกายหรอกงานเยอะขนาดนี้ If you have time to complain about your stress, have time to do something about it. Come on. If you have time to complain about it, complain เนี่ยก็แปลว่าบ่นใช่ไหมคะ If you have time ถ้าคุณมีเวลาบ่นขนาดนี้ you have time to do something about it. คุณก็มีเวลาที่จะทำอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้ไง Come on มาเถอะอย่างเงี้ยค่ะ ทบทวนคำศัพท์อีกสักรอบนะคะคำว่า stressed เราเจอ E P ที่แล้วด้วยใช่ไหมคะ แปลว่า เครียด Also ด้วยเหมือนกัน need to จำเป็นต้อง go for a run ไปวิ่ง complain บ่น When I feel stressed, I can't think clearly. I also can't sleep at night. Oh, I can share with you some way to relieve stress. You need to exercise. I'll go with you. We're going for a run. I don't have time for that. If you have time to complain about your stress, have time to do something about it. Come on. เป็นยังไงบ้างคะ ฟังบทสนทนารู้เรื่องไหมเอ่ย ใครยังไม่ดู E P หนึ่งนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ มันต่อกันค่ะ สนใจเรียนภาษาอังกฤษกับครูหนุนก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกจ้ะ bye.